วัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้ในสวนหล่องกี้ฟีเวอร์มีทั้งผลไม้นะคะนี่คือฝรั่งหงเป่าสือนะคะ มาดูการโน้มกิ่งนะคะนี่คือผลผลิตจากการโน้มกิ่งลงไปนะคะมันก็จะเกิดข้อตาเกิดเกิดดอกเกิด ยอดออกมาก็จะเป็นดอกนะคะเป็นการเพิ่มผลผลิต ดูนะคะการโน้มกิ่ง นี่ ก็จะดกอยู่นะคะปีนี้ดกแน่นอนถ้าเอ่อเนี่ย ลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์ก็เด็ดออกก่อนได้นะคะ ลูกไหนสมบูรณ์แล้วก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูผลผลิตในการโน้มกิ่ง ฝรั่งนะคะ เราโน้มกิ่งฝรั่ง ดูชัดๆเลยนะคะนี่ผลิตผลผลิตภัณฑ์ ประโยชน์ของการโน้มกิ่งขนาดอยู่ในร่ม มะพร้าวนะคะนี่คือเชือกใช่ไหมเห็นเชือกเนาะเชือกดึง เนี่ย มาดูข้อตาเขา เราโน้มกิ่งเขาเมื่อเขามีข้อตาแล้วเขาก็แตกยอดถ้าเขาแตกยอดแล้วเขาก็จะมีดอก ถ้ามีดอกก็คือมีผล โดยทั่วไปแล้ว เป็นพืชใบเลี้ยงคู่เนาะใบหนาใบใหญ่ลำต้นใหญ่นะคะหงเป่าสือเป็นพันธุ์หนัก กว่าเราจะได้กินลูกแต่ละลูกใช้เวลาหกเดือนเลยนะคะเนี่ยจากนี้ไปนับไปเลย สี่เดือนได้นี่กว่าจะได้กินลูกนี่ ถ้าเราปลูกก็หกเดือนนะคะหกเดือนกินได้นี่ สองเดือนนะคะนี่จากนี้ไปตรงเนี้ยที่มีดอกแล้วสองเดือนตัวไหนที่กำลังแตกยอดก็ห้าหกเดือนนะคะ <coughs> ถ้ามันมีดอกอันนี้คือประโยชน์ของการโน้มกิ่งนะคะถ้ามันมียอด ผลิออกมามันก็จะเป็นดอกนะคะทุกๆข้อตาเลยเดี๋ยวคุณแม่จะให้มาดูอีกที่หนึ่ง ที่คุณแม่โน้มกิ่งเอาไว้นะคะ โน้มกิ่งเอาไว้นี่นี่นี่ นี่คือเชือกนะคะ เราใช้อะไรทำก็ได้นี่ พอเราเชือกขึงไปโน้มลงไปข้อตาก็เกิด เมื่อมีข้อตามียอดออกมาก็จะกลายเป็นดอกนะคะนี่ นี่คือผลผลิตหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มผลผลิตโดยการ ตัด ตัดกิ่งก็ได้นะคะตัดแต่งกิ่งก็ได้ ได้หลายๆรูปแบบนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง ตรงนี้คนละต้นนะคะอันนี้อยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำบ่อปลานะคะบ่อปลา เมื่อเราโน้มกิ่งใช่ไหมนี่เราโน้มกิ่งนี่เชือกโน้มกิ่ง <laughs> แบบทันสมัยดึงไปโน่นนะคะอ่ะดูให้ดูใกล้ๆเชือกโน้มกิ่งมัดไปเลยสิ่งที่ได้ก็คือแตกยอดแตกตาแตกยอดออกมาก็จะมี ผลลูกนะคะนี่ มีลูกทุกๆมีดอกทุกๆกิ่งเลยนะคะที่แตกตาออกมาจะเป็นกิมจูก็ทำได้หงเป่าสือก็ทำได้นะคะขอให้เป็นฝรั่งนะคะ นี่คือผลผลิตของหล่องกี้ฟีเวอร์จริงๆนะคะ เราเก็บไปหลายรอบแล้วนะคะเพราะว่าเราทำสวนมันก็จะได้รับความอุดมสมบูรณ์ของ เรารดผักไปนะคะ กำลังแตกยอดนี่ค่ำแล้วนะคะห้าโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวจะให้ท่านดู มันดกนะคะปีนี้อายุประมาณสี่ปีแล้วนะคะ ดูความดกของเขา เดี๋ยวคุณแม่ให้ดูความดก มีทุกข้อตานี่เก็บไปหลายรอบแล้วนะคะเก็บไปหลายรอบแล้ว <laughs> เก็บไปหลายรอบแล้วถ้ากิ่งใหญ่ๆก็ตอนได้นะคะนี่ประโยชน์ของการโน้มกิ่งนะคะเดี๋ยวหลองกี้จะโน้มต่อไปอีกนะคะก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้กินอย่างน้อยก็ได้กินแต่วันนี้ก็จำหน่ายได้ประมาณสองร้อย <laughs> ให้ญาติพี่น้องไปนะคะกำลังมืดแล้ว นี่บรรยากาศบ้านสวนด้วย <laughs> ให้ดูรอบๆสวนเลยนะคะ สวัสดีจ้าอันอันอันนั้นคือหงกิมจูนะคะขาวๆเดี๋ยวเนี่ยกิมจูนะคะ ดกมาก นี่ทำโน้มกิ่งเหมือนกันค่ะ